Subscribe ให้ด้วย Subscribe ให้ด้วย Subscribe ให้ด้วย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นะก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากทุกคนสนับสนุน นะครับเป็นการช่วยเหลือให้กำลังใจ ช่องกาแล็กตัสนะครับโดยการช่วยกันกดติดตามให้กับกาแล็กตัสกันด้วยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง ตัวละคร EX ที่ควรจะมีประจำ ID นะครับเหมือนแบบยาสามัญประจำบ้านอะไรเงี้ยถ้านึกถึงยาสามัญประจำบ้านก็ต้องนึกถึงยาพาราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบตัวละคร EX ประจำ ID อย่างเงี้ยที่นึกถึงก็ควรจะต้องมีนะครับอยู่ใน ID ของเรา นะเดี๋ยวผมจะ บอกเลยนะครับแต่จะบอกคร่าวๆนะความโดดเด่นของแต่ละตัวที่ผมแนะนำอ่ะจะบอกแบบคร่าวๆนะครับ ดูมันมีจุดเด่นอะไรที่เราควรจะต้องมีนะครับนะโอเคผมก็จะคัดมาให้ละ เริ่มจากเริ่มแรกนะครับจะเอาตัวละคร EX ที่ผมมีก่อนเนาะนะตัวแรกคือหนีไม่พ้นตัวที่กำลังฮิตฮอตเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดด้วยนะ ก็คือ นิกะเลยนะครับผม นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย บอกคำเดียวเป็นตัวละครที่ ครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสายแท้งก็ได้สายวิ่งก็ได้ สายหมัดก็ได้ซึ่ง เป็นการเปลี่ยนสายได้ด้วย อัตโนมัติ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยมันอยู่ขึ้นกับบริบทของเรานะครับแต่ถ้าอยู่ในธงมันก็จะเปลี่ยนเป็นโล่ให้ไปดึงธงก็จะเปลี่ยนเป็นสายวิ่ง นะถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ในธงคนอื่นเนี้ยโจมตีศัตรูที่อยู่ในธงของศัตรูอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสายหมัดนะฮะข้อดีของมันแล้วมันก็ถึกนะ มี buff เพิ่มพลัง ป้องกันเนาะซึ่งแบบเป็นสะสมเป็น stack ได้นะครับสะสมได้บวกขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งมัน โอเคเลยอ่ะ คือแบบโคตรถึกอ่ะคือถ้าแบบ damage ไม่ได้แบบ บวก buff เพิ่มขึ้นนี่คือตีมันแทบไม่เข้าเลยนะคือแบบ โอ้มึงจะถึกไปไหนอ่ะ อะไรคือเป็นตัวที่ผมเจอแล้วผมปวดหัวที่สุดนะปัจจุบันนี้คือถ้ามันได้ยืนอยู่ธงอ่ะโอ้โหแล้วมันรักษาธง ไว้นะคือแบบโอ้เอาลงยากมากมากนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือ skill นะครับมีทั้ง skill อมตะนะครับ นะทำ damage ด้วยแล้วก็เป็นอมตะด้วยนะครับแล้วก็มี skill ที่ ทำ damage แล้วไม่สนพลังป้องกัน คือแบบ คุณจะมีบวกพลังป้องกันมาเท่าไหร่ก็ไม่สนอ่ะ โดน skill นี้ไปก็คือแบบโอ้เต็มเต็มครับ damage เข้าเต็มเต็มเข้าเลือดเต็มเต็มนะ ข้อดีมัน หลากหลายมากนะครับนิกามันเลยเป็นตัวที่แบบควรที่ต้องมีจริงๆนะครับถ้ามีตัวนี้ก็คือเล่นได้ยาวๆเลยนะครับนะ นี่ถ้า ของผมนี่คือรอให้ถึงเลเวล100นะคือตอนนี้คือผมทำเหรียญเพิ่มแค่เลือดกับป้องกันเนาะแค่เลือดกับป้องกันนี่คือถือว่าโหดแล้วนะ แต่ถ้าพอถึงเลเวล100นี่ผมทำเหรียญอีกเหรียญหนึ่งแบบ อัดพลังโจมตีเข้าไปอะคิดดูมันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วมันมี skill ที่ไม่สนพลังป้องกันด้วยคือแบบ ใช้ skill แบบเนี่ยหมัดปืน เทพวานอนเนี่ยยางยืดนี่คือมีสิทธิ์ตายเลยครับแบบ ใครที่แบบไม่มีสถานะอมตะนะครับหรือแบบไม่ได้มีเกราะป้องกันหรือไม่มี อันนี้ครับไม่ได้เลือดเยอะเท่าไหร่นี่คือโดนทีเดียวนี่หายหลายตัวเลยนะครับกับเนี่ย กับ skill ที่แบบพอใช้นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นคนยักษ์ยางยืดใช่ไหมอันนั้นก็ เจ็บบอกเลยเจ็บเลยครับไม่สนพลังป้องกันนะ พอดีแนะนำเลยว่าต้องมีนะครับตัวต่อไปเลยครับก็คือตัวอวยของผม <laughs> ซึ่งเป็นตัวโปรดที่ผมชอบเล่นนะ ก็จะเป็นเรื่องของแชงเลย เป็นแชงฟิล์มเรสนะครับต้องเป็นแชงฟิล์มเรส ซึ่ง ฤดูกาลที่แล้วนะครับก็คือซีซั่นที่แล้วที่มีการจัดอันดับของซีซั่นไว้นะครับสำหรับตัวละครแต่ละตัวเนาะซึ่งผมก็เล่นแชงฟิล์มเรสได้อยู่ที่อันดับที่10มานะครับทุกคนนะพอจบซีซั่นมามันก็ได้อันดับที่10มา ด้วยแต้มประมาณ 1,700,000 กว่านะครับเกือบ 1,800,000 นะครับเดี๋ยว อันนี้ผมทำ เดี๋ยวไว้ให้ดูอีกทีเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีดูเลยละกัน เดี๋ยวผมทำ รูปให้ดูนะครับที่เพิ่งได้ซีซั่นที่แล้วผมแคปหน้าจอไว้นะประมาณนี้เหมือนเอามาอวย โอเคข้อดีของมันก็คือ มี อะไรนะ มี buff ที่สามารถเพิ่มพลัง โจมตีเป็น stack นะสะสมได้ก็คือเกิดจากการที่เราซัดศัตรูปิวนะครับมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ นะข้อดีแล้วก็ skill มี skill 2นะครับที่สามารถทำให้ตัวเองเป็นอมตะและทำ damage ได้ด้วยนะซึ่งมันก็จะทำให้หลบหลีกนู่นนี่นั่นหรือแบบเป็นชั้นเชิงของเรานะครับค่อนข้างดีเพราะมันมีอมตะเนาะ แล้วก็ skill 1ก็คือเป็น skill ที่ ทำ damage โดยไม่สนการลดความเสียหายซึ่งจะต่างกันจากนิกานะครับนิกาคือ ไม่สนพลังป้องกันอันนี้คือไม่สนการลดความเสียหายก็คือแบบพวกตัวแท้งมันจะมีสัดส่วนมากเนาะแบบยืนอยู่ในธงเนี้ย สามารถลด อะไรนะลด damage ที่ได้รับลง 30% 20% อะไรเงี้ยหรือตัว attacker มาโจมตี ลดลงอะไรเงี้ยนี่คือถ้าใช้ skill เนี่ยคือโดน ไม่สนลดความเสียหายในส่วนนี้นะครับแต่ว่า มีเกราะป้องกันนี่คือก็ จะหักในส่วนเกราะป้องกันด้วยยิ่งเกราะเยอะยิ่งเกราะเยอะมันก็สามารถกันได้อยู่นะครับเพราะว่านี่คือ ไม่สนแค่ลดความเสียหายเฉยๆนะครับนะ ถ้ามีเกราะเยอะมันก็ลด damage ที่ได้รับลดลงจาก skill นี้ด้วยนะแต่ข้อดีมันก็ยังมีเยอะนะครับนะ ในจะเรื่องของสถานะฮาคิของมันนะครับซึ่งสถานะฮาคิเนี่ย พอเราอยู่ในโหมดนั้นแล้วคือมันจะไม่ รับ อะไรนะเขาเรียกว่าไม่รับสถานะจากศัตรูเนาะไม่ว่าจะเป็นไฟเผาเป็นลาวาอะไรเอ่ยนะครับสถานะไฟช็อตสถานะใบสถานะ stun ไม่รับสักอย่างเลยครับนะ ข้อดีของมันแล้วพออยู่ในสถานะนี้ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราโจมตีศัตรูศัตรูจะโดนลด พลังชีวิตนะครับนะอย่างสมมติหลอดเลือดทั้งหมดของศัตรูอยู่ที่20,000เลือดมาพอโดน เราโจมตีในระหว่างสถานะนี้ก็คือเลือดศัตรูก็จะเหลือ17,000อะไรเงี้ยเหลือ15,000เงี้ยก็คือหลอดมันก็จะถูกลดลงลดลงเรื่อยๆอ่ะเข้าใจไหมครับหลอดเลือด เลือดเต็มแม็กของเรามันจะไม่เท่าเดิมพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือข้อดีของมันเนาะ ก็อย่างนี้แหละก็มีประมาณนี้แล้วก็การโจมตีปกติของมันครั้งที่3เป็นการโจมตี ศัตรูให้ซัดปิวด้วยนะซึ่งมันเอื้อกับคุณสมบัติของมันเนาะที่ว่าถ้าเกิดมันซัดปิวได้มันจะเพิ่มพลังโจมตี นะแต่ค่อนข้างใช้ยากนะผมเล่นมานี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะใช้ยากเพราะมันเป็นตัวที่แบบ เวลาเราโจมตีปกติแล้วมันแบบเข้าใจไหมมันเหมือนไม่ได้ fix มันเหมือนไม่ได้ fix ตัวละครให้โดนอ่ะโดนการโจมตีเราอ่ะคือถ้าเราตีแบบใกล้ๆอ่ะแล้วก็โจมตีครบ3ครั้งคือครั้งที่3เราจะไม่โดนตัวละคร ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันไม่ทำให้มันโดนง่ายๆวะ พอโจมตีชิดนี่คือไม่โดนนะแต่มันต้องทิ้งระยะห่างหน่อยเพื่อให้แบบ มีระยะในการจิ้มให้มันโดนอ่ะแต่ถ้าโจมตีแบบระยะติดตัวนี่คือไม่ได้อ่ะครับ เพิ่ม damage เก็บ stack เพิ่ม damage ไม่ได้เลยคือมันโจมตีไม่โดนนะครั้งที่3อ่ะ เนี่ยอันนี้คือปัญหาหน่อยที่แต่แบบถ้าเล่นก็คือต้องไปฝึกให้มันเซียนหน่อยนะครับในเรื่องของการโจมตีปกติเนาะ นะแล้วก็อีกตัวนึงที่อยากแนะนำนะครับ จะเป็นตัวอะไรไม่ได้นอกจากมือขวาของลูฟี่นะครับนิกะก็ต้องเป็น โซโลร่างนี้อยู่แล้วครับ EX ข้อดีของมันคือมันสามารถเปลี่ยนสีได้ครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงน้ำเงินเขียวเนี่ย ข้อดีของมันเนาะ แล้วแถมไม่พอมี skill ที่เป็นอมตะก็คือ skill หนึ่งที่พุ่งไปนะครับ มีผลของการซัดปิวหรือ knockback นะครับ skill 2ก็คือเอาไว้เปลี่ยนธาตุของเรานะครับเปลี่ยนธาตุสีของเราเพื่อให้ได้เปรียบเนาะพอเรามีธาตุสีได้เปรียบนี่คือตีแรงขึ้นนะครับทำให้ศัตรูนั้น โดนเราตีแรงขึ้นประมาณนั้นเนาะ แต่ เดี๋ยวจะบอกว่าไงเรื่องการโจมตีปกตินี่ไว้ใจโซโลได้เลยคือแบบ ตีโหดมากๆตีโหดแบบชิบหายตีเร็วตีโหด ลบสถานะฮาคิของแช่งได้ด้วย หลายๆอย่างนะครับนะตัวค่อนข้างดีพอแบบ เราสามารถหลบ skill ศัตรูหรือการโจมตีศัตรูได้นะครับ Perfect Dodge เนี้ยมันก็สามารถปล่อยขึ้นดาบไปอีก2อันนะครับ นั่นแหละทำ damage ได้ด้วยซึ่งตัวนี้การโจมตีปกติคือมันตีเป็นทีละ2ฮิตด้วยโอ้โหคือแบบ นะ มันก็คือแบบเรียกว่าอาไคนุ EX นี่คือเล่นไม่ได้เลยนะ แบบ ก็พอติดสถานะอะไรที่มันแรงๆนะอย่างสถานะลาวาอาไคนุเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะ ซึ่งสถานะอาไคนุมันลดไปเท่านี้แต่เพิ่มเลือดมันมากกว่าหน่อยก็คือแบบ ไม่มีผลนะนะในเรื่องของสถานะเนาะ ข้อดีของมัน ก็จะเอาเด่นๆประมาณนี้ละกันนะโซโลเราก็พอรู้กันแล้ว คือ มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของสถานะระวังเรื่องของสถานะไฟช็อต stun หรือทำให้หยุดนิ่งอะอะไรพวกนั้นระวังไว้ถ้าโดนคือแบบ คือเราไปสวรรค์เลยบอกเลย นะเพราะแต่ละตัวมันก็ damage จัดจ้านอยู่แล้วถ้าโดนสถานะพวกนี้คือเราเตรียมตัวไปสวรรค์นะฮะ แล้วข้อดีอันนึงคือเราโดน damage จนหลอดเลือดเราหมดใช่ไหมแต่เรายังไม่ตายนะครับมันจะฟื้นเลือดให้ประมาณนึงนะครับแต่ถ้าเลือดประมาณนึงแล้วเราหมดก็คือตัวมันตายแล้วจริงๆนะครับนะนี่คือข้อดีเพราะว่าเท่าที่เล่นมาเจอโซโลนี่ก็ปวดหัวเช่นกันนะครับ มันขอแค่มันหลบสถานะได้แค่นั้นมันก็จบแล้วตัวมันก็จะเก่งแบบเวอร์วังแค่นั้นเลยไม่โดนสถานะคือแบบเอาลงยากสุดๆนะครับนะและโจมตีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับโจมตี คือถ้าครบ3ครั้งหรือเท่าไหร่นะไม่รู้นะมันจะเพิ่มเลือดให้นะครับเอาว่าผมไม่ดูแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาว ทุกคนก็ไปสามารถอ่านคุณสมบัติต่อได้ก็คือมันโจมตีครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็คือ มันโจมตีทีละ2ฮิตอยู่แล้วใช่ไหมก็คือน่าจะครั้งที่3ครั้งที่4มั้งมันก็จะฟื้นเลือดให้เราอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะไม่ว่าจะใช้ skill หรือโจมตีธรรมดาร่วมด้วย ครบ ครั้งที่3ครั้งที่4หรือครั้งที่5เนี่ยมันก็จะฟื้นเลือดให้อยู่ละ แต่ว่ามันไม่ได้ฟื้นเลือดตลอดไง นะมันจะไม่เหมือนสถานะ critical นะตัวละครที่แบบมี buff สะสม critical เนี่ยส่วนมากมันจะมีแบบถ้าเกิด critical จะเพิ่มเลือดเนี่ยเพิ่มเลือดให้ตัวละครอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันไม่ได้เพิ่มตลอดนะ โอเคที่มีก็แนะนำให้ประมาณนี้แล้วกันเอาตัวที่ไม่มีบ้างนะครับแน่ที่อยากแนะนำเลย ตัวแรก นะ อันนี้ก็พูดไปคร่าวๆในคลิปของ ไอ้อะไรนะ ตู้ไคโดที่มาให้สุ่มนะครับไคโดสายวิ่งตัวนี้ นะ พูดอย่างเดียวเลย <laughs> มันเกรียนนะแล้วมันก็เข้าหา ศัตรูได้ง่ายนะครับเข้าหาธงศัตรูได้ง่ายนะครับชิงธงเร็วนะแบบฟืบฟ้าบเนี่ยแป๊บเดียวเผลอๆนี่คือแบบรู้ตัวอีกที <laughs> 1 นาทีเพิ่งผ่านไป1 นาทีโดนแย่งไป5ธงแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็มี skill เป็นอมตะด้วยนะครับนะมี skill ที่เป็นอมตะด้วยสถานะที่โดดเด่นคือค่าฟื้นฟูเลือดนี่แหละเกรียน ซึ่งเวลามันโจมตีคนที่มีสถานะนี้นะครับศัตรูที่ติดสถานะนี้อยู่อ่ะ เพิ่มเลือดให้ตัวเองแถมไม่พอไปลด การหลบหลีกของศัตรูอีกอ่ะซึ่ง มันทำให้เราหลบไม่ได้เข้าใจไหมทุกคนเราหลบไม่ได้เรา dodge ไม่ได้ยิ่งมันโดนมันตีเรื่อยๆอ่ะเข้าใจ คือแบบถามอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากจะใช้ skill สวนนี่ก็พอได้อยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะ ความโดดเด่นมันอยู่ตรงนี้แหละความเกรียนมัน ควรมี ผมก็อยากมีเลยนะครับเป็นสายวิ่งที่โอเค เกรียนเกรียนต่อไปพูดถึงไคโดนี่อีกร่างหนึ่งก็คือ สายโล่น้ำเงิน เป็นตัวที่กันธงโอเคมากเลยนะครับเพราะว่ามันมี skill ที่สามารถ อะไรนะ ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่นี่ก็คือยิงลูกไฟนะครับไปทุกธงที่เป็นธงของทีมเรา นะที่เป็นธงของทีมเราที่ชิงมาได้แล้วนะซึ่งมันสามารถป้องกันได้ แบบตัวละครที่แบบแม่แอบมาหลอยธงตรงนั้นตรงนี้พอใช้ skill นี้ไปนะ นี่กันได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปไหนสบายนะครับแถมไม่พอทำให้ติดสถานะไฟเผาด้วย แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นออกจากธงด้วยนะครับไม่ว่าตัวละครที่แบบโดน damage ไม่เป็นไรไม่ล้มลงดึงธงได้เนี่ยแต่พอมันมีสถานะ อันเนี้ยก็คือซัดปิวเนาะมีผลซัดปิว ผลกระเด็นนี่ก็คือ มันก็ดึงธงต่อไม่ได้นะครับนะแรงด้วย แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือเวลามันยืนอยู่ในธงมันก็จะได้ buff เพิ่มพลังป้องกันบวกสะสมไปด้วยนะครับนะ ทุกๆ 20% ของธงมั้ง เลือดธงเพิ่มมันก็จะยิ่งถึกอ่ะบอกเลยครับและก็ตัวเองอยู่ในธงเนี่ยก็ลดความเสียหายไปอีกและแถมไม่พอเพิ่ม damage ไปอีกอ่ะ แล้วเวลามัน ซัดศัตรูปิวได้นะครับไอ้พวกที่แบบเก็บ stack มี stack เก็บ บวกสะสมพลังโจมตีอะไรเงี้ยนะครับถ้าโดนมันซัดปิวนี่คือพลังโจมตีที่เราสะสมมาหายเลยนะครับ นะอย่างแชงเนี่ยแชงฟิล์มเล่เนี่ยเราอุตส่าห์เก็บมาได้3ครั้งแล้ว มันก็คือประมาณ 60% แล้วเนาะพอโดนมันซัดปิวเอาไอ เรียบร้อยเลยครับพลังโจมตีที่อุตส่าห์เก็บมาก็คือหายก็ต้องมาเก็บใหม่ นี่ข้อดีของมัน ค่อนข้างโอเค ตัวต่อไปเลยก็จะแนะนำเป็นตัว นี้ยามาโตะร่างนี้นะครับนะสายหมัดน้ำเงิน ข้อดีของมันคือมันจะมีหลอด สีเหลืองที่สามารถรับ damage แทนตัวเองได้นะครับก็คือจะไม่เข้าเลือดนั่นก็เหมือนเกราะอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะซึ่งศัตรูที่โจมตีมาโดนเกราะนี้นะครับเกราะนี้ก็สามารถสะท้อน พลังไปโดนศัตรูด้วยแถมไม่พอติดสถานะ กัดกินนะสถานะอะไรวะ สถานะน้ำแข็งกัดนะครับ ซึ่งมันทำให้โดน damage และติดสถานะนี้ด้วยแล้วพอศัตรูติดสถานะนี้ ตัวละครนี้โจมตีก็จะเพิ่ม damage ใส่อีกนะครับแล้วก็สามารถทบเป็นอีกขั้นได้ด้วยให้มันแรงขึ้นอีก คือค่อนข้างดีนะครับ นะ นี่คือค่อนข้างดีในเรื่องของ damage แล้วมันสามารถกันตัวเองได้ นะ ข้อดีของมัน คร่าวๆประมาณนี้นะเป็นตัวที่โอเคโจมตีมันก็โอเคนะครับโจมตีก็ทำให้ติดสถานะกัดด้วยนะครับน้ำแข็งกัดด้วยนะ อันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้มันค่อนข้างโอเคเนาะแล้ว ไม่ต้องกังวลนะครับหลอดเลือดสีเหลืองเราหมดนี่เราสามารถเติมได้ด้วยนะด้วย skill 2นี่แหละนะ ถ้าแนะนำเล่นตัวนี้นะคือเน้นลด cooldown skill 2ไว้ให้เยอะๆนะครับแต่คุณสมบัติมันก็มีให้ลดอยู่แต่เราก็บวกให้มันลดเข้าไปอีกก็คือเหมือนจะทำให้เราเป็นอมตะและเก่งขึ้นไปอีกเข้าใจไหมยิ่งถ้าเกิดเราสถานะอะไรนะหลอดเลือดสีเหลืองเนี่ยยิ่งเรามีอยู่นี่คือแบบมันทำให้ศัตรูคิดยากอ่ะเข้าใจไหมที่จะโจมตีเราพอโจมตีปุ๊บก็โดน damage กลับมาติดสถานะอีกเงี้ยเข้าใจไหมผมเคยเล่นโซโลแล้วแบบใช้ท่า อะไรนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูท่ากัน นี่ใช้ท่านี่คือโดน นี่แหละใช้ท่านี่จิตอสูรวิชาก้าวดาบอชูราเนี่ย ใช้ท่านี้ตอน ที่ ยามาโตะมีเกราะเหลืองอยู่ คือตุยตัวเองตุยแทนนะครับ เราเนี่ยตุยแทนนะเพราะว่าโดน damage ของอันนี้ไง ของเกราะมันเข้าไปนะโอ้แบบแล้วยิ่งโดนไปครั้งแรกมันก็ติดสถานะพอโดนครั้งที่สองอีกยิ่ง วิชาก้าวดาบชูล่าคือมันฮิตมันเยอะไงมันก็โดนหลายครั้งอ่ะมันก็ยิ่งทบทำให้แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอ่ะโดนทีเดียวตุย นะบอกเลย เป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคในสายหมัดนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่จะต้องแนะนำอีกนะครับนั่นก็คือ นี่เลยครับบิ๊กมัมร่างนี้เลยครับ โออิรันโอรินนะครับนะก็คือร่างที่อยู่ในภาควาโนะ นะซึ่งสามารถสลับเป็นสายโล่กับสายวิ่งได้นะครับนะเป็นสายสีแดงด้วยก็จะชนะทางนิกะแชงพิมเรสเนี่ยโซโลด้วยเพราะว่ามันมีสถานะนะ ก็มีทั้งสถานะไฟสถานะไฟช็อตครบเครื่องใช่ย่อยนะครับตัวเจเนี่ย แถมไม่พอเวลาเป็นสถานะโล่นะมันสามารถ ใช้ skill นะครับเนาะ skill สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นแนวนะสายโล่กับสายวิ่งนะครับด้วยจาก skill นี้แหละ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ skill นี่แหละที่เปลี่ยนเป็นสายโล่สายวิ่งและมี skill ที่ทำให้เป็นอมตะก็คือ laser beam เนี่ยเป็นอมตะด้วยนะ แล้วเหมือน skill ที่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอีกสายเป็นสายวิ่งมั้งที่มันเป็นใช้ไฟฟ้าอันนั้นก็เหมือนจะเป็นอมตะด้วยนะ และไอ้ laser beam นี่ยิงทะลุด้วยนะครับยิงทะลุ map ได้นะครับไอ้สิ่งกีดขวางใน map เนี่ยที่มีอยู่นี่คือยิงทะลุได้เหมือนนิกะครับถ้าสายฟ้านิกะก็ยิงทะลุสิ่งกีดขวางใน map ได้ นะ คือค่อนข้างดี นะครับพอมันเป็นสายโล่มันยืนอยู่ในธงเนี่ยคือมันจะเพิ่ม เลือดของธงเราอะนะโดยไม่สนศัตรูที่อยู่เลยทุกคนปกติคือถ้าศัตรูมันอยู่ในธง แต่เราอยู่คือเลือดมันจะไม่เพิ่มใช่ไหมธงเราอะแต่อันนี้คือมันเพิ่มเหมือนนิกาเลยนิกายืนอยู่ในธงต่อให้ศัตรูยืนอยู่ด้วย ก็คือเลือดธงเราก็เติมไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะเหมือนนิกาเลย สายวิ่ง พอมาเป็นสายวิ่งนะครับเปลี่ยนเป็นสายวิ่งก็ข้อดีก็อีกก็มีก็คือ สามารถดึงธงโดยไม่สนศัตรู มึงคิดดูเถอะคือแบบไปเยือนบ้านเขาอะแล้วศัตรูคือกำลังเฝ้าธงอยู่เราก็ดึงแบบหน้าด้านๆอะคิดดู พอเขาจะแบบมาลุยธงเราเนี้ยจะมาแบบขัดขวางธงเราจะมาดึงธงเราก็ทำไม่ได้ นอกจากจะต้องเป็นตัวบิ๊กมัมหรือตัวของอะไรนะ คิดกับรอนะครับที่เป็น EX สายวิ่งน้ำเงินอ่ะอันนั้นคือดึงธงไม่สนพลังไม่สนศัตรูที่ยืนอยู่ในธงอยู่ละเนี่ยแต่ไอตัวเนี้ยมันก็เพิ่มเลือดได้ไงไม่สนศัตรู ก็เพิ่มเลือดหลอดเลือดของธงไป ชิวๆสายวิ่งก็เกรียน สายโลกก็เกรียนเพราะว่ามันสามารถดึงธงไม่สนศัตรูและก็กันธงเพิ่มเลือดธงไม่สนศัตรูนะ แถมไม่พอใช้ไอ้ skill นี้นะครับเนี่ยที่มันขว้างลูกไฟไป3อันเนี่ยคือสามารถลด ไอ้ตัวหลอดเลือดที่แชงมันทำความสามารถไว้นะครับที่ว่าลดพลังชีวิตลงนะครับอย่างสมมติมีเลือด 20,000 ลดลงเหลือ 15,000 เนี่ยอันนี้คือจากสถานะฮาคิของแชงใช่ไหมพอใช้ skill นี้ปุ๊บคือเหมือน reset นะเลือดหลอดเลือดก็เท่าเดิมนะบิ๊กมัม ครบเครื่องจริงๆสถานะก็มี damage ก็มีแรง เจ๊ บอกคำเดียวว่าเจ๊สุดนะผมถ้ามีเพชรก็อยากสุ่ม <laughs> ก็ถึงได้มาแนะนำนะครับเพราะควรมี นะต่อไปก็พูดถึง คิดรอ เป็นตัวสายวิ่งที่เรียนนะครับเพราะว่าความโดดเด่นคือสามารถดึงธงโดยไม่สน ศัตรูที่อยู่อยู่ละนะ ต่อให้มึงจะยืนเป็น4คนในธงนั้นก็ดึงธงได้ครับนะ โจมตีก็ไม่ล้มนะโดน damage ก็ไม่อันนี้นะครับไม่สะทกสะท้านนอกจากจะโดนซัดปิวเท่านั้นนะครับ ถึงจะกระเด็นออกจากธงได้แล้วก็หยุดดึงธงเนาะ แล้วข้อดีของมันก็คือมี skill ที่เป็นอมตะด้วยนะครับอย่างถ้า พังไว้นะครับไม่ใช่ดิ ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าท่าที่มันบีบหัวมันไม่รู้คือท่าไหน เพราะมันยังไม่มีตัวมันก็ไม่ได้อ่านด้วยนะครับแต่มันมีท่าบีบหัวนั่นก็เป็นอมตะนะครับแล้วก็มีท่าที่มันยิง ลำแสงปืนเข้าไปนะครับอันนั้นก็คือสามารถกันธงได้ด้วยนะ ก็คือซัดศัตรูให้ปลิวนะศัตรูกำลังดึงธงเนี้ยใช้ท่านี้ก็คือ ก็ไม่สามารถดึงธงต่อได้เนาะ และความพิเศษของมันคือเหมือนเราเล่น2ตัวละครในตัวเดียวนะครับสามารถกดเปลี่ยนเป็น เป็นคิดก็ได้เป็นลอก็ได้นะครับนะลอก็จะโดดเด่น ในเรื่องของนี่นะครับนะ skill บีบหัวนะที่มันแรงนะครับแรง แล้วก็เป็นอมตะด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการโจมตีปกติคือโจมตีแบบรัวมากหลายฮิตสุดๆนะโจมตีแบบปุ๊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 บแล้วพอมันโจมตีปุ๊บนะคือมัน เพิ่ม buff ของเกราะเป็นตัวสายวิ่งที่มี buff เพิ่มเกราะคือแบบ มันจะย้อนแย้งเกินไปไหมอะไรเงี้ยเข้าใจไหม <laughs> คือตัวสายวิ่งที่ถึกอ่ะเข้าใจไหมทุกคน <laughs> ปกติมันจะไม่เป็นอย่างนั้นในตัวสายวิ่งคือมันจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นกันสัดส่วนใหญ่นะแต่ไอตัวนี้คือมาฉีกอ่ะคือแบบอะไรนะมือเพิ่ม buff เกราะเหรอ แล้วก็ถึกแล้วก็แรง อะไรครับเนี่ยครบเครื่องเกิน นั่นแหละ แต่ส่วนมากเขาจะเก็บ stack เพิ่มเกราะเนี่ยในร่างของคิดนะเพราะว่าคิดมันโจมตีรัวไงแล้วมันหลายฮิตมันจะทำให้เราเพิ่มเกราะได้โคตรง่าย เพิ่ม stack เกราะเนี่ยเพิ่ม buff เกราะนี่ได้โคตรง่ายเลยครับนะส่วนลอถ้าเปลี่ยนเป็นลอก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของ skill อมตะมันก็มีนะครับนะ ที่ถ้าลำแสงยิงลงพื้นนะแต่อันนั้นคือ ความ ระยะของมันคือมันได้แค่ระยะใกล้นะแต่มันก็แรงเป็นอมตะเนาะแล้วมันมี ทำอันนี้ด้วยนะเป็นสถานะ ห้ามฟื้นฟูด้วยทำให้เกิดสถานะห้ามฟื้นฟูใส่ศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ skill ที่กระโดดไปแล้วก็เอา Gamma Knife ใส่นั่นก็คือ ทำให้ศัตรูติดสถานะห้ามฟื้นฟูด้วยนะซึ่ง2 skill เกิดสถานะห้ามฟื้นฟูหมดเลย ข้อดีของคือแบบฆ่าโซโลได้สบายนะโซโลหลบไม่ได้นะ คือแบบโดน2ที skill นี้คือตุยโซโลก็ตุยนะบอกเลยนะข้อดี เอาคร่าวๆประมาณนี้ละกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทุกคนสามารถไปอ่านคุณสมบัติอ่าน skill กันได้อยู่แล้วนะ ต่อไปก็คือเป็นตัวสุดท้ายละที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ ของเซเฟอร์นะครับตัวเซเฟอร์หรือเซตโตนะครับจากภาค ฟิล์มเซตเนาะมันเหมือนเป็น ผมก็ดูแล้วผมก็ลืมนะลืมแล้วเหมือนจะเป็นอดีตทหารเรือนะครับตัวนี้ที่เหมือนผ่านมาเป็นตัวร้ายนะฮะ ประมาณนั้นนะครับนะข้อดีของมันคือ มันมี skill knockback นะครับ2 skill เลยหรือเปล่าเอ้ย skill เดียวนะครับแล้วพอ ใช้ skill นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูปลิวเนาะคือสามารถกันธงได้นะ knockback เนาะ พอใช้ skill เนี้ยทำให้เกิดตัวเอง เกิดสถานะเสริมแกร่งนะครับนะเสริมแกร่งก็คือแบบไม่โดนสถานะจากศัตรูนะครับไม่ล้มง่ายๆอะไรเงี้ยคือโจมตีสวนได้เลยอะไรเงี้ยแล้วพอโจมตีปกติครั้งที่3มันก็ซัดศัตรูปลิวด้วยนะ แล้วซึ่ง ข้อดีของมันคือเมื่อมันซัดศัตรูได้แล้วปุ๊บคือมันจะลบ buff การเพิ่มพลังโจมตี แน่ยกตัวอย่างง่ายๆกับแชงฟิล์มเรสเลยละกันนะ อย่างแชงฟิล์มเรสเก็บ stack มาโดนไอ้ตัวนี้ซัดปิวปุ๊บได้เก็บใหม่เลยอารมณ์เดียวเหมือนไคโดสายโล่เลยนะครับโล่น้ำเงินอารมณ์เดียวกันเลยนะ ไอ้ตัวนี้ถึกด้วยเวลายืนอยู่ในธงถึกนะครับ ค่อนข้างล้มยากถ้าเล่นแบบเซียนๆจริงๆนะ ขยันลด cooldown skill หนึ่งไว้เยอะๆนะเพราะว่าสถานะเสริมแกร่งมันช่วยมันได้เยอะ นะถือว่าเก่งนะครับคร่าวๆ ตัวนี้ประมาณนี้เนาะมันลดอันนี้ได้ด้วยนะ นั่นแหละ อยากจะแนะนำเท่านี้แหละครับนะสำหรับ EX ที่ควรจะมีติด ID ไว้นะครับอย่างน้อยมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเล่นได้ยาวๆอยู่นะครับนะ ยิ่งมี2ตัว3ตัวก็ยิ่งดีนะครับเนี่ยพวกนี้แหละ บอกในคำเดียวมีและคุ้มนะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือจะพิมพ์คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นอะไรนะครับหรือพูดคุยอะไรได้หมดเลยนะครับนะอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จากลาไปด้วยนิกาละกัน ไซโยนาระ